สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ เรามาดูเงินสวัสดิการต่างๆ ที่จะเข้าในเดือนหน้าในเดือนมีนาคมกันนะครับ เริ่มกันตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคมนะครับ สำหรับผู้ที่ใช้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรประชาชนนะครับ ก็จะมีเงินเข้าบัตรประชาชนตามปกตินะครับ เป็นเงินซื้อของร้านธงฟ้า สามร้อย บาท เงินค่าแก๊ส แปดสิบ บาทต่อ สาม เดือน แล้วก็เงินค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับทางภาครัฐก็มีคำเตือนออกมานะครับว่าเราไม่ควรที่จะไปใช้สิทธิ์นะครับกับร้านค้าที่เป็นรถเล่ไปตามหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าเป็นการกระทำที่ผิดเงื่อนไข แล้วก็บางส่วนก็เป็นมิจฉาชีพนะครับที่มีการหลอกดึงเงินออกจากบัตรประชาชนของเราด้วยนะครับสำหรับรายการถัดไปนะครับก็คือวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนะครับก็เป็นวันจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเด็กแรกเกิดนะครับเนื่องจากว่าวันที่ สิบนะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับก็เลยเลื่อนมาเป็นการจ่ายในวันศุกร์ที่ แปด มีนาคมนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องของเบี้ยกลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยความพิการแล้วก็เงินเด็กแรกเกิดนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวใหญ่หนึ่งข่าวนะครับว่าตอนนี้นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับอยู่ระหว่างการเสนอเรื่องนะครับที่จะมีการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กลุ่มเปราะบางนะครับไม่ว่าจะเป็นเบี้ยผู้สูงอายุนะครับจะมีการเสนอนะครับจากเดิมที่เป็นการจ่ายแบบขั้นบันไดนะครับก็คือตามช่วงอายุอายุ หกสิบ ได้ หกร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดร้อย แปดสิบ แปดร้อย เก้าสิบ ได้ หนึ่งพัน บาท จะมีการเสนอให้มีการจ่ายเป็น หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่อายุ หกสิบ เลยนะครับก็คือจะจ่ายเป็นอัตราเดียว หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็จะมีการปรับเป็นการจ่ายแบบถ้วนหน้านะครับก็คือว่าไม่ว่าท่านจะมีบำนาญนะครับหรือมีรายได้อย่างไรนะครับก็จะได้รับโดยถ้วนหน้านั่นเองนะครับส่วนเบี้ยความพิการนะครับก็มีการเสนอนะครับให้มีการปรับเพิ่มนะครับจากเดือนละ แปดร้อย บาท ให้เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนเงินเด็กแรกเกิดนะครับก็มีการเสนอนะครับว่าจะให้มีการจ่ายโดยถ้วนหน้าก็คือจะไม่มีการพิสูจน์นะครับว่าท่านเป็นผู้ที่ยากจนนะครับหรือมีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์หรือไม่นะครับก็คือเป็นสวัสดิการแบบถ้วนหน้าเลยหมายความว่าคนไทยทุกคนนะครับตั้งแต่แรกเกิดนะครับจนถึงอายุ หก ขวบนะครับภาครัฐจะสนับสนุนเงินให้เดือนละ หกร้อย บาทจนถึงอายุ หก ขวบนั่นเองนะครับซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้นะครับคณะกรรมการย่อยนะครับก็จะเสนอเรื่องทั้งหมดเข้าคณะกรรมการใหญ่แล้วก็จะรอเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเข้าครม.แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ต้องมีการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับฉะนั้นสำหรับข่าวนี้นะครับหลังจากนี้ไปเราก็ต้องมาติดตามความคืบหน้านะครับว่าถึงขั้นตอนไหนแล้วในแต่ละช่วงเวลานะครับสำหรับรายการถัดไปก็เป็นข่าวสำคัญนะครับก็คือในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนี้นะครับก็จะเป็นการเริ่มจ่ายนะครับเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับโดยในปีนี้นะครับการจ่ายงวดแรกนะครับจะเริ่มขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนะครับทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วและเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรประชาชนนะครับท่านจะได้รับเงินนี้ทุกคนนะครับโดยจะเป็นการจ่ายนะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมแต่เป็นการรวบสามเดือนมาจ่ายในเดือนเดียวก็คือในเดือนมีนาคมนี้ จ่าย สามร้อย บาท ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนี้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านเข้า สอง เงื่อนไขนะครับก็คือเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้ว และ สอง ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยบัตรประชาชนนะครับก็จะได้รับการจ่ายเงินจำนวนนี้ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนี้ วันใดวันหนึ่งใน สาม วันนี้นะครับโดยแต่ละท่านนะครับเงินจะเข้าไม่ตรงกันนะครับบางท่านเงินอาจจะเข้าในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม บางท่านเงินอาจจะเข้าวันที่ สิบสอง หรือ สิบสาม มีนาคมก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆเงินจะเข้าภายใน สาม วันนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยช่องทางที่เงินจะเข้านะครับเงินจะเข้าทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ท่านได้ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับฉะนั้นท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้าหากว่ายังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับท่านสามารถไปเลือกบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่ท่านมีอยู่แล้วไปแจ้งธนาคารว่าจะทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับแต่ถ้าว่าท่านใดมีบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วก็รอรับเงินอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านใดนะครับไม่มีบัญชีธนาคารเลยและก็ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้ท่านสามารถไปกรอกแบบฟอร์มนะครับมอบอำนาจในการจ่ายเงินนี้เข้าบัญชีบุคคลอื่นแทนได้โดยสามารถไปขอรับแบบฟอร์มได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยที่ตั้งจะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศนั่นเองนะครับและในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับก็เป็นวันจ่ายเงินเพิ่มพิเศษสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเข้า สองร้อย บาทเหมือนเดิมทางบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับก็คือเป็นช่องทางเดิมแล้วก็วันเดิมในแต่ละเดือนนั่นเองนะครับสำหรับความคืบหน้าของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับล่าสุดก็คือตอนนี้รัฐบาลกำลังตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำงานศึกษารายละเอียดในเรื่องนี้นะครับซึ่งคณะกรรมการนี้นะครับจะใช้เวลาในการทำงานประมาณ หนึ่ง เดือนฉะนั้นแล้วในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับเราถึงจะได้รับทราบความคืบหน้ากันว่าผลของการศึกษาของคณะกรรมการจะเป็นอย่างไรฉะนั้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมนะครับเราก็ต้องมาติดตามความคืบหน้าของมาตรการนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ